ค่ะ เจอเลย
ใส่รองเท้าคู่เดิมนี้เลยเนาะ ทีม costume ฟอนต์เสิร์ฟเจเจอย่ายิ้มกลุ่มกลิ่ม อันแก้เบิ้งอันสูตรของพี่อันแล้วสีดำเป็นยังไง ใช่ครับ ใช่ใช่ขอดูหน่อยครับ อยากเปิดร้านอะไรนะ บาร์ลับอ่ะแต่ข้างล่างอาจจะเป็นร้านเช่าชุดอะไรประมาณนี้ โอ้สวยนะ บอย พี่จองเสื้อไปแล้วนะ2ตัวไซส์ L 2ตัว2สีเลยค่ะขอบพระคุณมากๆนะครับผมเสื้อก็จะปิดจองวันที่31นี้นะครับผม แล้วก็บัตรแฟนมีตของแอนจะปิดจองวันที่25 สิงหาคมนี้นะครับก็คือวันนี้วันที่19เนาะมีเวลาอีก6วันนะครับสำหรับการจองที่นั่งงานแฟนมีตคอนเสิร์ต Birthday แอนอรดีมีพี่อ้อมไม้เมืองแล้วก็เวียงนฤมลนะครับแถมเสื้ออีก1ตัวนะครับแถมเสื้อ1ตัวราคา 1,290 บาทจัดที่โรงแรม The Boss Green Hotel นะครับเปิดตัวห้องประชุมใหม่ของเราด้วยนะครับก็คือใช้พื้นที่ห้องประชุมนั้นเลย ต้องจองบัตรเท่านั้นนะครับต้องจองบัตรเท่านั้นไม่มี walk in นะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ของแอนนะครับถ้าใครอยากได้ที่นั่งดีๆก็รีบจองเลยนะครับ 3,500 ที่นั่งอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ24 25 25 26ถูกไหมคอนเสิร์ตใหญ่25 26 ตุลาคมนะครับ25 26 ตุลาคมนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ของคุณแอนอรดีนะครับเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับของแอนอรดีเลยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคนแรกที่เป็นนักร้องหมอลำที่มีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองนะครับ นี่ซื้อบัตรกลุ่มปิดรอบวันที่ อีหยังเนี่ย รอบวันที่23ไว้ก่อนเลยทุกคน128 บาทกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับมีไลฟ์สดกลุ่มปิด ของหมอลำใจเกินร้อย EP ที่7นะครับของปีที่10นะฮะ EP ที่7เดินทางมาถึง EP ที่7แล้วไม่ต้องรอเข้าวันนั้นนะครับ เข้าไปรอตั้งแต่วันนี้เลยเพราะว่าก็ มันวันดีคืนดีก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก่อนที่จะได้ชม การแสดงจริงก็ได้นะครับทุกคน อยาก ให้รีบเข้าไปเลย128 บาทนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยมีแม่นกน้อยอุไรพรมารับเชิญด้วยนะครับจะเป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานเนาะเปิดตำนานแล้วก็ ให้วงการหมอลำเป็นที่ยอมรับทั่วประเทศ ตัวจริงก็คือแม่นกน้อยอุไรพรนี้ คงสิบ่มีผู้ใดบ่ฮู้เสียงอีสานเนาะนะครับ วันนั้นแม่ก็จะมารับเชิญนะครับ บนเวทีบนสตูดิโอไลฟ์สดของหมอลำใจเกินร้อยเรา แล้วก็มีคุณวัดศิวดลนำครับ วัดศิวดลหัวหน้าคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์ โปรแกรม 3 งานใหญ่ๆ ของวันเกิดอรดี 1 วันเกิดแอนอรดี 2 เปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อย 3 คอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดี พี่อุ้ม อันนี้คือนัก support ของแท้เลยทุกคน แต่บ้าน AB คือพลังแบบยิ่งใหญ่มากนะ พูดถึงเดี๋ยวนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ย คือด้วยว่าเราแต่ละวงศิลปินแต่ละคนก็สามารถออกงานคอนเสิร์ตได้แล้วเนาะหลังจากโควิดนะฮะช่วงสมัยโควิดแบบเราไลฟ์รอบหนึ่งก็ 2-3 หมื่นคนก็ยังได้เลย แต่ว่าหลังๆมากอะสิอยู่ประมาณหมื่นคนหลักพันอย่างประมาณนี้ลดลงมาบางวงอะ บางวงเพิ่นก็เฮ็ดเด้ทั้งที่เพิ่นก็ขายบัตรบ่ได้แต่ว่าเพิ่นก็อยากเคลื่อนไหวอยากให้คนได้เห็นผลงานแหมแต่ว่าของใจเกินร้อยเฮาพี่น้องยังปักหลักอยู่ที่รอบละ 5,000 คนแล้วเดือนหนึ่ง3 ครั้งอ่ะ พี่น้องแบบใจดีอีหลีผมยอมรับเลยนะครับแฟนคลับศิลปินในวงผมก็ซอยกันเข้ามาเด้อครับนะครับผู้ใดมีลูกมีศิลปินในดวงใจที่เป็นลูกทีมอยู่ในวงผมอ่ะเข้ามา support เด้อ support วงก็เหมือน support ลูกๆของท่านนั่นแหละครับเพราะว่าได้ปัจจัยได้ทุนมาผมก็สิได้ไปรอเลี้ยงนะครับได้ให้น้องๆได้มีชุดใส่สวยๆมี production ดีๆมีโชว์ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เพราะทุกอย่างมันก็คืองบประมาณแต่ว่าอันนี้ก็ยอมรับเลยว่าพี่น้องเป็นกำลังสำคัญเลย